ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ เพราะว่าหัวใจ ของเธอนั้นมีเจ้าของ ฉันต้องสะอื้นกล้ำกลืนแต่น้ำตานอง ไม่อาจจะเรียกจะร้อง ให้เธอนั้นมาเคียงไกล หัวใจของน้อง ร่ำร้องหา เธอเช้าค่ำแสนจะระกำน้ำตาไม่มีจะไหล อยากคิดลืมพี่ แต่แล้วก็สุดหักใจ สุดห้ามหักใจไม่ไหว เพราะว่าหัวใจฉันเป็นทาสเธอ ฉันรักเธอ ยิ่งกว่าใครใคร เธอจะรู้หรือไม่ ว่าใจฉันมันเสมอ ถึงจะมีชายอื่นที่ดีกว่าเธอ ยังมั่นต่อเธอเสมอ เพราะฉันรักเธอยิ่งนัก ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ แม้ว่าหัวใจ ของเรารักกันยิ่งนัก ถ้าเธอมีคู่ อยู่แล้วเธออย่ามารัก แม้นหากชาติหน้ามีรัก ขอเป็นคนรักคนแรกของเธอ